งานวิจัยล่าสุดชี้ความสำเร็จในการลดมลพิษทางอากาศของจีน ส่งผลให้โลกร้อนหนักหน่วงขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นึกภาพโรงงานน่ะโรงงานปล่อยควันขาวๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ
ดำๆอืม อืมเทาๆ
รถยนต์ปล่อยควันเทาๆขึ้นมา
อืม
ที่จีนลดมลพิษได้ แต่อนิจจา พอฟ้าใสปุ๊บ แดดส่องแรงขึ้น คือเวลามีฝุ่นควันมลพิษเนี่ย มันช่วยบล็อกแสงอาทิตย์ไม่ให้ตกถึงโลกไง พอมันหายไปปุ๊บอ่ะ ฟ้าใสปุ๊บ โลกเลยได้รับความร้อนมากขึ้น
อ้าว เมื่อก่อนคือมีร่มที่ทำด้วยมลพิษฝุ่น
ใช่
แล้วพอร่มนี้หายไปก็เลยร้อนเลย
ใช่
อ้าว กรรม นี่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยเนี่ย
ก็เนี่ยคือมันน่า
มันย้อนแย้งเหลือเกิน
มัน มันน่าเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าพวกเราดันลืมคิดเรื่องนี้ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ เขาเจตนาดีนะ
ใช่
แต่นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิด
เออแล้วไม่ใช่แค่จีน
ว่ามันจะมี side effect แบบนี้
เขาบอกว่าอีก อีกงานวิจัยหนึ่ง <coughs> เอ่อ ทำแบบสเกลแบบทั้งโลกอย่างเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าการที่ทั้งโลกร่วมกันกำจัดมลพิษที่เป็นประเภทหมอกควันทั้งหลายอะ
อืม
จีนไม่จีนไม่เกี่ยว เอาเป็นว่าการลดหมอกควันที่มันปกคลุมโลกอยู่ลงเนี่ย มันก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการที่แสงส่องลงมามากขึ้นได้อย่างแน่นอน ยังไงก็ตามเดี๋ยวพวกลิงก์ที่เกี่ยวกับ paper อะไรต่างๆที่อ้างอิงมา เดี๋ยวจะไปแปะไว้ในเว็บไซต์ witcast thailand dot com นะครับ
อืม
ตามไปอ่านก็ได้
อืมๆ ๆ ถ้าอย่างงั้นต้องอย่างงี้ มลพิษอะ มัน มันเป็นโรคทางเดินหายใจด้วย ใช่ไหม แล้วมันก็เป็นการอันตราย บ whatever คือควรที่จะดำเนินต่อไปให้ฟ้าใส แต่ว่าอุณหภูมิโลกที่มันร้อนขึ้นจากตรงเนี้ย เราควรที่จะหาวิธีอื่นมา offset มันต่างหาก
เออ แต่เรา เราก็พยายามลดการปล่อยคาร์บอน แต่ว่ามันก็ทำได้ช้าไง
ปลูกต้นไม้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันจะทันไหม?
จริงๆชงไปสู่ตอน episode ถัดไปไว้ก็ได้
เออๆ ก็ได้ ๆ งั้นเดี๋ยว
คือ WiTcast episode หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ย เราเชิญผู้เชี่ยวชาญไว้แล้วเรื่องคาร์บอนเครดิต อ่า มีสองท่านเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในตอนหน้านะฮะว่าโลกเราเนี่ยมีระบบคาร์บอนเครดิตขึ้นมา แล้วมัน มันคืออะไร แล้วมันจะได้ผลช่วยเรื่องการเอาคาร์บอนออกจากอากาศ แล้วไปโยงกับเรื่อง เอ่อ เศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ยังไงอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ๆอ๋อ ๆอ๋อ อันนี้ อืมแต่ว่า
ปลูกต้นไม้ก็เอาได้เครดิตอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ๆแต่ว่า แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมาพูดเนี่ย เขาจะพูดถึง Greenwashing อะไรงี้ด้วยไหม?
เขาก็พูดหมดแหละเออ
อืมเพราะมันก็จะมีผูกกับประเด็นนี้อยู่เนาะ
นะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยเป็นตอนหน้าค่อยว่ากัน
ได้งั้นเก็บไว้ๆ